นายคมกฤษ ตันตวานิช เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการกำกับกิจการพลังงาน กกพ.ก็ได้เปิดเผยว่ากกพ.มีมติปรับค่าไฟผันแปรหรือว่าค่า MT สำหรับเรียกเก็บค่าไฟรอบเดือนมกราถึงเมษายน 2565 โดยเรียกเก็บ 1.39 สตางค์ต่อหน่วย ส่งผลให้อัตราค่าไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.78 บาทต่อหน่วย หรือว่าเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.63 จากงวดปัจจุบัน นายคมกฤษระบุเอาไว้ว่าทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าผลมาจากอัตราแลกเปลี่ยนที่อ่อนค่าลง ขณะที่ราคาแก๊สธรรมชาติที่เป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้าก็ปรับตัวสูงขึ้นตามภาวะราคาน้ำมันขาขึ้นในตลาดโลกและปริมาณนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว LNG ที่มากยิ่งขึ้นเพื่อทดแทนปริมาณก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยที่ลดลงเนื่องจากเป็นช่วงปลายสัมปทานซึ่งทั้งนี้กกพ.ก็ยังห่วงใยสถานการณ์ราคาพลังงานแพงขึ้นและก็ห่วงผลกระทบต่อประชาชนจึงพิจารณาแนวทางลดผลกระทบต่อประชาชนโดยการทยอยปรับเพิ่มค่า FT แบบขั้นบันไดโดยที่ในงวดเดือนมกราคมถึงเมษายน 2565 จะเพิ่มขึ้น 16.71 สตางค์ทยอยปรับปรุงตามค่าจริงในรอบต่อๆไป